ไปร้านเจ๊ปาดีกว่า ไม่รู้มีแล้วมั้งวันนี้น่าจะเยอะอยู่นะครับ เจ๊สวัสดีครับ วันนี้ เนี่ยมีโทรศัพท์อยู่สองเครื่องเดี๋ยวดูโทรศัพท์ก่อนดีกว่าเจ๊โทรศัพท์มาดูหน่อย สามแปด มีคนถามว่าเจ๊มีเพจมีเบอร์ไหมเจ๊ขายออนไลน์ไหม หรืออะไรยังไงอ่ะ
แนะนำให้มาดูที่ร้าน
เออร้านดีกว่าเนาะ
ใช่เพราะว่าที่ร้านอาจจะขายเป็นงานอะไร
จะ ใช่ใช่เลือกดูง่ายกว่าเนาะ
เออ
อืม
มันเป็นงานอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบของมือหนึ่งที่แบบ
<laughs> ใช่ ใช่ที่จะแบบขายเลยเนาะ
ขายง่ายๆใช่อยากให้มาดูเอง
อย่างมือถืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อยากได้ไงแต่ว่า ก็
เดี๋ยวอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจ๊หาช่องทางดีกว่าเนาะ
อ่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยวหา
เดี๋ยวจะว่าช่องทางแบบ Facebook Facebook อะไรเงี้ยประกาศขายอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงแต่ตอนนี้ แนะนำมาที่ร้านก่อนดีกว่านะครับ
นี้
เครื่องนี้
Oppo เอ สามหนึ่ง
Oppo ปะ อ่า Oppo เอ สามหนึ่ง อ่า ตัวนี้แรมสี่
แรมสี่รอมร้อยยี่สิบแปด
รอมร้อยยี่สิบแปดนะครับ โอ้พันแปดได้ได้อยู่นะ ตอนได้รอมร้อยยี่สิบแปดนั่น เอ สามหนึ่ง นี่ Oppo เอ สามหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็ น่าจะ เอ ศูนย์ สอง มั้ง Samsung เอ ศูนย์ สอง เอ ศูนย์ สอง ราคาเท่ากันนะครับ พันแปด Samsung อ่ะ
ได้มาหลายรอบแล้วเนี่ยเอศูนย์สอง
เออน่าจะมันขายดีเนาะรุ่นแบบ คนคนใช้เยอะไง ข้อมูลซอฟต์แวร์
Android สิบเอ็ด
Android สิบเอ็ด นะครับ ชิชี่ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ พื้นที่จัดเก็บ
แรมสี่
แรมสาม
สาม
รอมสามสิบสองนะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่มันเป็น Samsung นะ แต่ว่าถ้าถามความคุ้มค่าว่าโหไอตัว Oppo ตัวนี้คุ้มค่ากว่า Oppo ตัวนี้มันได้รอมร้อยยี่สิบแปดแรมสี่ด้วย
ได้รอมร้อยยี่สิบแปด
ราคาเท่ากันนะครับ พันแปดเท่ากัน ไปคืนให้เจ๊กัน ได้ดูอย่างอื่น
เครื่อง
อ่ะคืนให้เจ๊ก่อนครับ น่าสนใจอยู่ Oppo อ่ะ นี่ก็อะไรนะทุกคนเห็นปะ อะไรมือถือ เครื่องกระจุกกระจิก สองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย อันนี้ก็หัวเว่ย นี่ซัมซุง เอ ห้าสิบบ้างตัวเนี้ย ไม่ห้าสิบก็เจ็ดสิบนี่แหละ อื ไม่รู้รุ่นอะไรนะ เอ ห้าสิบ นี่ไง เอ ห้าสิบ เอ ห้าสิบ อันนี้ก็ Oppo Oppo ตัวนี้หกร้อยห้าสิบอะไรนะครับตอนนี้ อ่าดูข้างในดีกว่า Pocket Wi-Fi สามร้อย ไม่ใช่น่าจะใช้ได้อย่างนี้ ใหม่อยู่ สภาพดี แล้วก็มีตัว Google Home Google Nest Google Home Google Nest เดี๋ยวต้องดูอีกทีตัวนี้
อืม
นี่ลำโพงอ่ะ
เอ๊ะ
ร้อยห้าสิบ
เดียว
เออ ในนาฬิกา Smart Watch เอาไปหมดแล้วใช่ไหมหรือว่ายังอยู่ เอายังอยู่ ขอดูหน่อย
หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะได้เหมาเลยทีเดียว
เหมาเลยนะ
เหมาเลยนะ ยังไม่ได้เหมาหมด อ่ะ Apple Watch ด้วยเพื่อนถือให้หน่อย เอาละโอเค มา เดี๋ยวดู ซัมซุงตัวนี้ก่อน
ซัมซุง
Samsung Galaxy Watch มันตัวเนี้ยน่าจะไม่ผิดอ่ะนะ เปิดไงตัวนี้ปะ อ่านี่ไง
ซัมซุง
Galaxy Watch ตอนนี้ไม่รู้กี่มิลนะสี่สิบสองวะ สี่สองแน่เลย นี่สองก็สี่สี่ น่าดีนะเครื่องไม่ร้อนนะคนเปิดมันก็ปกตินะอุ่นๆนะ หน้าร้อนปกตินี่ฮีทขึ้นนะนั่นแหละแต่ว่าเครื่องนี้ อุ่นแค่อุ่นเฉยๆนะ ราคาดีอยู่พันหก คนที่เอาไปใช้อ่ะ ราคาอยู่ นี่ไง อืมแจ่มเลย
ค่อนข้าง
เดี๋ยวเราปรับแสงสูงสุดได้ไหม
ความสว่าง
นี่ เพิ่มเพิ่ม นะ Galaxy Watch สวย ไม่กิฟเลยทุกคน เนี่ย ไม่รู้จะหาช่องทางติดต่อยังไงนะแต่ว่าก็ลองมาดูนะครับเดี๋ยวให้เจ๊ปาหาช่องทางการขายออนไลน์เพิ่มเติมนะทุกคนนะ เผื่อใครอยากได้ก็จะได้สั่งทางเจ๊ปาโดยตรงเลย นะครับ อ่ะต่อนะครับ ต้น เอ้ยล่วง อ่ะตัวนี้คืนให้เจ๊ก่อนเมื่อกี้ราคาพันหกนะครับเมื่อกี้ พันหกอ่ะหนึ่งตัวกินข้าวก่อนก็ได้ ถ้าหิวอ่ะ ตัวต่อไปตัวนี้ Apple Watch Series สามนะครับ ตอนนี้ไม่มีสายชาร์จนะทุกคนแต่คิดว่าไม่น่าจะติดคาว ไม่น่าติด เจ็ดร้อยครับ จอไม่แตกนะ แต่เป็นซีรีส์สาม ซีรีส์สาม สี่สิบสองมิล ไม่มีที่ชาร์จไง
ใช่แบตหมด
แต่ได้ลืมที่ชาร์จที่ชาร์จมาด้วยนี่จะลองเสียบด้วยนะ ไม่ได้มาด้วย ไม่ได้มาด้วยนะทุกคนนะ <laughs> แอบไงเราแอบ <laughs> ยีเรา test ไม่ได้นะครับ อันไหนเปิดติดก็ติดนะไม่มีสายชาร์จก็เลยไม่ได้ test นะค่ะตามสภาพ โอเคครับ เจ็ดร้อยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นอะไหล่
เป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็ นี่ก็ไปวอตเหมือนกัน อ๋อ ตอนนี้แปดร้อยห้าสิบนะ ไม่รู้ซีรีส์ไหนนะดูก่อน แปดร้อยห้าสิบ อ๋อ ตัวนี้น่าจะซีรีส์ไกลอยู่นะทุกคน ซีรีส์ไกล
สี่ห้า
เดี๋ยวดูกันนะ ซีรีส์สี่
เออ
นะ นี่ซีรีส์สี่
อ๋อจอแตก
จอแตกต้องเปลี่ยนจอนะครับ แปดร้อยห้าสิบ เฮ้ย ติดด้วย
ติดอยู่แต่ว่าจอมันไม่ดีแค่นั้นเองเนาะ
จอไม่ดีเท่านั้นแหละ
จอแพงป่ะ
จอไม่น่าแพงหรอวะ ลองสักแป๊บก่อน ต้องอยู่อย่างนี้ป่าวะหรืออย่างนี้วะ
<laughs> อย่างนั้นนะถูกแล้ว
นี่นะ
เอ้ยไม่ถูก
ต้องอย่างนี้เลย
ต้องอย่างนี้ข้างในกลับหัว ดูของตัวเอง
ไม่รู้
เออทำไมมันกลับหัว
รอนแป๊บนึง Apple Watch รอแป๊บนึงครับ มันโหลดนานนิดนึงนะ ตอนสตาร์ทใหม่
อ๋อลุงอันนั้นไงสภาวิไลอะไรนะไอโฟนรุ่นเก่าไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์
ฮะ อ๋อ อ่ะฮะต่อ
รอก่อน
อ๋ออีกสี่นาที อ๋อ มันติดไอ้ passcode ป่ะมันรหัสหน้าจอ ต้อง reset นะทุกคน ต้องไป reset แปดร้อยครับซีรีส์สี่แปดร้อยห้าสิบเลย ถ้าไป reset น่าจะได้อยู่นะ
อ๋อเออรหัสผิด
ใช่ไหม
รหัสใช่ใช่
ติดตามหน้าจอ
ไม่ได้ต้องรอไม่ต้องรอแล้ว
งั้นรอก่อน อาจจะวางนี่ก่อนก็ได้
เคสผิดเลย
เดี๋ยวรอนี่ก่อนใช่ไหม อ๋อ ต้องรอ นี่ไง
อืม
อ่ะ อ่ะต้นนะครับ
อืม
อ่ะ ตอนนี้ หัวเว่ยอะ ใช่ไหม
หัวเว่ย
ใช่เว่ยปะเจ๊นี่หัวเว่ยใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ใช่หัวเว่ย
ใช่ปะ ตัวนี้เว่ยเออตัวนี้ของเว่ย
หัวเว่ย จี ที อะไรอะ
จี ที
Watch จี ที
บัต จี ที ตัวนี้มีที่ชาร์จให้ด้วยนะ
ไม่รู้รุ่นไหน
ที่ชาร์จแถวๆนี้แหละ
อืม
เอาอะไรไงให้ชาร์จอะไรไง นี่
จี ที
เววัต จี ที
ไม่รู้รุ่นไหนนะ จี ที สองหรือสี่
จีสองมั้ง น่าจะสองอะ สวยตรงเนี้ย สวยมากเลย
ไม่ไปใช้แอลกอฮอล์
เออ นี่ไง เนี่ย นี่ สวย
อืม
นะ สวยอยู่
ติดเครื่องด้วย
พันสี่ตัวเนี้ย คุ้มอยู่นะ Watch จี ที สอง เครื่องไม่ร้อนนะเครื่องปกตินะครับ ปกตินะ
ใหม่อะไรอ่ะ
เออ สภาพใหม่อยู่เลย ปิดเครื่องก่อน ได้ละ สภาพใหม่ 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 อ่ะเจ๊คืนตอนนี้ อ่ะทีนี้ต่อนะครับ วันนี้ Smart Watch เข้ามาเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะ อันนี้ห่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดก่อน แล้วอยู่อย่างนี้วะอย่างนี้นี่ แบตหมดป่ะ
อืม
น่าแบตหมดตอนนี้
ราคาเลย
แปดร้อย มันรุ่นอะไรอ๋อซัมซุง ซัมซุงเกียร์สปอร์ตซัมซุงเกียร์ ซัมซุงเกียร์
อืม
อ่ะ <laughs> ต้องสั่ง
ลุมพินีเหรอ
เออเอื้ออาทรรามอินทรา ร้อยสิบเจ็ด
แล้วนะ
ร้อยสิบเจ็ด
ไปทางมีน
ใช่ทางนู้นมีแน่ นวดอะขึ้นเลยร้อยเก้าไปอีกอะ เลยร้อยเก้าไปอีก
อ๋อมันมีเอื้อด้วยเหรอ
มีสามเอื้อนุ่น
มีเอื้อเอื้ออะไรนะเอื้อมีน
สามเอื้อนุ่น เอื้อเอื้อมีนเอื้อรามอินทราหนึ่งเจ็ดเอื้อปัญญา แล้วก็เอื้อไทยราช
เอื้อตรงกีบหมูด้วยนะ
ไอ้กี่กี่หมู่กับการเคหะไม่ใช่เอื้อ
อ๋อ
มีเยอะหลายเอื้อ
อันนี้อาจ
เพราะเอื้อผมมัน
อะไรเดี๋ยวค่อยตัดเนาะ
เอื้อผมมันน้อยไง เอื้อผมมันมีแค่ยี่สิบตึกเองมันก็เหมือนคอนโดแหละถ้าเอื้อมีนนี่มีห้าหกสิบตึกนี่วุ่นวายเลย มียี่สิบ นะ
เดี๋ยวค่อยตัดเอานะ
เออ
ใส่อ่ะ
ใครปะ
อืม
เอากดวางกันเลย ซัมซุงเกียร์ทุกคนนะนี่เป็นเกียร์
แต่แบตหมดใช่ไหม
อืมแบตหมดอ่ะ แบตหมดอ่ะไม่รู้ว่ามันเกียร์ตัวไหนอ่ะ น่าสนอยู่นะตอนเนี้ย
ต้องถ่าย
ซัมซุงเกียร์สปอร์ตเออเดี๋ยวค่อยลองหาดูก่อนว่าซัมซุงเกียร์สปอร์ตราคาเท่าไหร่
search ดูก่อน
อันเนี้ยเขาปล่อยมาแปดร้อยเอง
ต้องหาไปซื้อสายชาร์จ
เกียร์สปอร์ต เดี๋ยวหาสายชาร์จมาใส่ ได้อยู่ อ่ะไปดู Apple Watch ตัวนี้เมื่อกี้ก่อน
มันติดรหัส
อ๋อติด passcode อ๋อ แปดร้อยแปดร้อยห้าสิบนะใครหารหัสมาใส่ได้น่าจะแจ๋วเลยแหละ ซีรีส์สี่ อ๋อ โอเคโอเคโอเค มาเราสิบห้านาทีปิดเครื่องก่อน Power off มันสไลด์ได้นะ แต่ว่าจอมันนี่เฉยแปดร้อยอ่ะ ไปปลดเอานะ ไปปลดล็อก นี่เอาหน้าจอ อ่ะ คืนให้เจก่อน Apple Watch Series สี่ อ่ะคืนนะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าตอนนี้อ่ะ
อะไรนะมาเตรียม
มาเตรียนมูฟ มีที่ชาร์จมันอยู่นะทุกคน ให้มาด้วย มาเตรียนมูฟ อ่ะ มาเตรียนมูฟ อุ๊บอิฟ อันนี้แหละ เดี๋ยวให้คุณลองหาดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ชาร์จมันยังไง มันชาร์จยังไงแต่ตรงนี้น่ะ
ไหน
Samsung Gear Sport น่ะ มันชาร์จไงวะ มันก็วางอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวให้ลองหาก่อน เอากล้องมันเนี่ย เดี๋ยวได้ให้เงินเลย ลานสไลด์ มีโปรเจคเตอร์เล็กด้วยนะ ตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบ มันสว่างเปล่าไม่รู้ตัวเนี้ย โปรเจคเตอร์ โปรเจคเตอร์ แล้วก็ Google Nest Google Nest นี่อะไรสายชาร์จเหรอ Samsung เหรอ อ๋อ Samsung Wireless Charge Samsung Wireless Charge สี่ร้อย แล้วก็ อีลูป <laughs> นะ หาแบตซัมซุงไม่เจอเลย <laughs> แบตซัมซุง นะเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่าครับเมื่อเช้าเห็น MacBook อยู่ตัวหนึ่งนะไม่รู้ว่า ยังไง MacBook MacBook ไอ้นี่อะไรเนี่ย จอ จอนี่นี่ ของรถนี่ ใช่ไหม Alpha เออ Alpha Acoustic นี่เหรอ อ๋อ มันเป็นจอสำหรับ จอรถยนต์ ใช่ หมด จะดู MacBook ตัวนี้กันดีกว่า มีโน้ตบุ๊กด้วยคุณดู ไป เมื่อเช้าเห็นเอามาวางไว้เมื่อเช้านะ เดี๋ยวสักครู่ทุกคนนะเดี๋ยวรอผู้ช่วยถือกล้องแป๊บนึงผมดึงออกมาจากถุงไม่ได้ คุณเสียจัง ถือกล้องให้หน่อยนะ
ไม่ได้หรอก
อ่ะถือกล้องให้หน่อย
พันกว่าบาท
อ๋อ เนี่ย ซัมซุงโน้ตบุ๊ก เราได้สามร้อยห้าสิบไม่เป็นอะไรนะครับ ซัมซุง โน้ตบุ๊ก ซัมซุง มันมี MacBook ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวดูกันเท่าไหร่ อ๋อมันไม่มีแบบมัน อ๋อ โห
สไลด์เลื่อนก็เลื่อนนะโอ้โห
เปิดไง อ๋อนี่ไงกด โอ้
โอ้โห
MacBook Pro
ข้ามคือ
เก่ามาก มีกลิ่นด้วย เก่าเก่าเกิน อ่ะ
ก็มีเมาส์ ยู เอส บี
มา ยู เอส บี อ่ะ ไม่ใช่ดิเมาส์ธรรมดานี่แหละไม่ ยู เอส บี ที่ไหน
ยู เอส บี ไม่เหรอ ยู เอส บี ไง
เออ
ธรรมดาก็ธรรมดา
เมาส์ธรรมดานี่แหละมา ไม่แผงโซลาร์เซลล์ด้วย กี่โวลต์มาเลยข้างใน ดูแผงโซลาร์เซลล์ก่อน กี่โวลต์ current max หกโวลต์ อ๋อ หกโวลต์แหละ เจ็ดจุดสามสอง ถ้าหกโวลต์นี่มัน อ๋อมันศูนย์จุดสามสองแอมป์ มันจะ มันจะชาร์จ ถ้าแบบมือถือได้แต่มันจะชาร์จนิดนึงไงศูนย์จุดสามสองแอมป์ไง ใช่ไหมหกโวลต์
ต้องร้อน
เออ เฮ้ยเขาขี่แล้วนะ
อะไร
รถไฟฟ้า ไทเกอร์ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อน นะมีอะไรอีก นี่คืออะไร
บ้องไม่
ไฟป่ะ อ๋อดิฟฟี่ ดิฟฟี่
อืม
ใช่ไหม ดิฟฟี่ เป็นเกวัตอะไรไม่รู้ทุกคนนะเป็นตัวเกวัต เนี่ย Input ร้อย output สิบสาม อ๋อ สิบสามโวลต์ สิบสามแอมป์ อ๋อ เหมือนเป็นไอตัวชาร์จอะไรสักอย่างนี่แหละ สิบสามโวลต์อ่ะ สิบสามแอมป์ถือว่าเยอะนะ หกสิบสามแอมป์ เน็ตบุ๊ก เน็ตบุ๊กเป็นคิว เป็นเทวตอม เป็นคิว ลำโพง อะไรที่ไม่ค่อยน่าสนใจก็จะผ่านไปอย่างไวนะทุกคนนะ อะไรที่หยิบหยิบมาหน้าพอจะมีน่าสนใจก็จะหยิบมาให้ดูนะครับ แค่จอเล่นได้นะจอ Android พวกเนี้ย มันต่อ ยู เอส บี กันไม่รู้ อ๋อ มันน่าจะมีตัวเสียบมันนะเนาะ เอามันมี จี พี เอส ในตัวด้วย ไม่มีปิด จอทีวีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ก่อนนะ
อ่ะ ต่อดีกว่า ต่อนะครับทุกคน อันนี้เป็นจักรเย็บผ้าวะเนี่ย ใช่ไหม
ไม่อ่ะ
จับ จับ จับ
ยาก
มันเย็บยากเหรอ
เป็น
ทำไม่เป็นอะดิ ปั๊มเบรกแบมโบ MacBook นี่ตัวไหนวะ MacBook ตัวไหนตอนนี้ เอ้า ผิดทาง
ด้าน
<laughs> ผิดทาง ผิดทาง อ๋อ ตัวนี้ห้าร้อยนะทุกคน MacBook ตัวนี้ แต่ปุ่มตัวนี้มันหายไปปุ่มหนึ่ง ไม่รู้ว่าไอ้พวกคาดงฮาร์ดดิสก์จะมีอยู่หรือเปล่า แบตเตอรี่มันหายไปกัน อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ดีกว่า เห็นตัวเนี้ย ตัวหนึ่งนะ ASUS ตัวเนี้ย ที่มันเป็น เน็ตบุ๊กป่ะ ใช่ไหม อ๋อ แตก จอแตก เสียดายนะมันเป็นจอ มันถอดได้นะ ถอดแยกชิ้นได้ จอมันแตก เน็ตบุ๊กก็หลายเครื่องอยู่นะ สองสามเครื่องวะ เด็กเปิดเทอมมาใช้ได้นะเด็กๆอ่ะ ตัวเล็กๆเนี่ย สะดวก บางที iPad มันก็ลงวิดีโอไม่ได้ ลำโพงน้อย มา
ไหนแม่อะไร
อะไร เนี่ย
อืม
เครื่องวัดระดับน้ำป่ะ ใช่เราดูดิ
จริงว่า กล่องอะตัวนึง
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
ขาวเนี่ย
อ๋อ ไปดูก่อนมันคืออะไร เอาวัดระดับน้ำแหละ นี่ไง นี่ไง เนี่ย อันนี้เอียงแล้วนะเห็นปะ ถ้าจะให้มันตรงมันต้องขยับอันนี้เออยกนี้ขึ้นนะ
อืม
เห็นปะดูระดับน้ำข้างบนดิใช่ไหม
อืม
เนี่ยอันนี้เงี้ยตรงอันนี้เอียง
อืมหย่อนลงไป
เอียงทางนี้ ใช่ ไอ้ตรงกลางนี่คืออะไร นี่คืออะไรไม่รู้ทุกคน ไอ้ตัวกลางไม่รู้ผมไม่รู้ไปทำอะไรนะ แคมเบอร์ แคมเบอร์ มุมอะไรวะ ตั้งอะไรไม่รู้ ตัวตั้ง ตัวตั้งตัวตี เออ มา อันนี้เฟสเล็กนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรไหม ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มี อะไรไม่รู้ อะไรคือเฟสเอ็ก Android วอกกี้ทอกกี้ อะไรไม่รู้ของ เอช พี ไล่ดูหมดนะครับวันนี้ บางทีก็ไม่ได้ดูว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้าง ดูทุกอย่าง ชุดชาร์จ ชุดชาร์จชุดชาร์จ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะมันวัดอะไรไม่รู้อ่ะเป็นจออ่ะ เหมือนตัวรับสัญญาณ วิทยุ อืมไอ้ตัวนี้เนี่ย ไม่เคยเห็นไฟแวบๆนี่อะไรวะ เออ ฝนจะตกป่ะ มืดนะมืดนิดนึงนะ อันนี้เครื่องนั่นเปล่า ว่าความดันแน่เลยใช่เปล่า ไม่น่าใช่มั้ง ใช่ครับป่ะ วัดความดัน เครื่องวัดความดัน สว นี่ไงไอตัวเสียบ โอ บี ดี ทู ป่ะ <laughs> ปักแอนไว้ไนโตร โอ บี ดี ทู นะยังฟังไป มาดูฝั่งนี้กันอีกนิดนึง อยู่ไปอยู่มาเริ่มร้อนร้อนขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่า เหมือนรอบก่อนนั่นแหละ ไม่น่ามี เพราะของฝั่งนี้ไม่ค่อยมาวางเท่าไหร่นะครับ เหมือนฝั่งนู้น อะแดปเตอร์ iPhone นี่ก็กล้องติดรถยนต์ นี่ก็การมิน จี พี เอส นี่ไง จี พี เอส การมิน นี่บอกว่าสมัยนี้มันเป็น ใช้ไอ้นั่นเยอะแล้วไง โทรศัพท์มือถือ การมินก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ละ นอกจากว่า รุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ได้ต้องใช้ รีโมทโดรน อันนี้ของอะไรไม่รู้ใหม่อยู่เลยเนี่ย ใหม่อยู่เลย แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จของ ดี เจ ไอ เห็นไหม รถสมัยนี้ก็บินยากกันแหละ มันก็ไม่ยากหรอกถ้าขออนุญาตอะ มีไหมมีอะไรบ้าง ขนาดนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคนนะ เมื่อกี้ผมได้ไปสองสามอย่าง เดี๋ยวค่อยไปให้ดูที่บ้านนะครับ เคเจมันจะหมดแล้วที่นี้ ที่หน้าไปมาหาใหม่นะ
ได้เลย
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ